อะไรคะ
ผัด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 ทำข้าวต้มผัด
<laughs> วันวันทำแต่ของกินนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย่เนี่ย
ใช ทำใส่บาตร ญาติโยมทั้งหลายก็มากินด้วย
<laughs> ไม่ยอมพักเลยเมื่อเช้าคาซาเล้งไปเอวเคล็ด
เดี๋ยว
จากไปเคล็ดยังไง
นั่งท่าไหนก็ไม่รู้เคล็ด
เออ
เออให้มันเคล็ดซะมั่งเฮ้ย ขนาดเคล็ดยังไม่หยุดหรอก
อืม
หยุดไม่ได้เลย
จะมาโกตองปั่นผ้าทำข้าวต้มมัดอีกตอนเย็นจะไปไหนไม่รู้นี่
เย็นๆก็จะนั่งแกะลำไยทำข้าวเหนียวเปียกลำไยต่อค่ะ
อืม เออข้าวเหนียวเปียกลำไยเป็นเมนูวันวันนู้นวันพฤหัส
ว่างๆ
อันนี้เป็นเมนูวันอังคาร
พรุ่งนี้อันนี้ของพรุ่งนี้เออ
อันนี้อันนี้ อันนี้ของวันอังคารข้าวเปียกมะละหมากลำไยนั้นจะเป็นของวันพุธนะเตรียมไว้แล้ว
เออ
วันนี้รถรถผลไม้มาพอดีนะแม่เนาะก็เลยเห็น
ข้าวต้มนี่ล่ะพรุ่งนี้ข้าวต้มผัดพรุ่งนี้ข้าวเหนียวเปียกลำไยก็จะเป็นวันปะลืน
ค่ะ
แล้วก็จะมีอะไรอีกก็ต่อไปก่อนกลับก่อนกลับ
อืมเดี๋ยว <laughs> อ่า
<laughs> ยังมีอีกก่อนกลับค่ะยังไม่รู้อะไรยังคิดเมนูไม่ออก <laughs> เดี๋ยววันนี้สิบห้าใช่ไหม สิบห้าพรุ่งนี้สิบหกสิบเจ็ดสิบเจ็ดเช้าก็ยังทำได้อยู่
หกสิบเจ็ด
อ่าถ้ากลับสิบเจ็ด
กลับตอนสายๆ
ยังไม่รู้ว่ารถจะพร้อมมาตอนไหน
อืม
รถมาตอนไหนก็ไปตอนนั้นนะคะ อ้าวไปฟังนี่ด้วย
อ่าฟังด้วย ฟังด้วยกันไปด้วยทำไปด้วย
เออ ข้าวต้มผัดจ้าเดี๋ยวเราเสร็จแล้วเราก็จะไปห่อนะจ๊ะ ต้องผัดให้น้ำมันแห้งหน่อยเดี๋ยวมันก็ดูดเข้าไปแล้วแหละกะทิกะทิ
อืม
กะทิน้ำตาลเกลือ เบาไฟมันเมื่อกี้ดิตั้ง เดือดจนแบบว่าไอ้นี่ละอีซ้ายป้ายขี้
<laughs>
ใครมองเหมือนเกะกะแต่เราถนัดอะ ทำแบบปวดอยู่นั่นแหละ
ล้างเอาหรือยัง
ไม่เอาน้ำมันเยอะไม่เอา
มา
น้ำมันเยอะแล้วไม่ต้องล้างเอา
วันนี้ไอจัง
แค่สองป๋องพอไอ้สองกล่อง โอเคแล้วอย่างนี้ ไอไงฝุ่นนะไม่เห็นเหรอน่ะถึงว่าป้าถอนไอเพราะว่าเจอฝุ่นนั่งอยู่ในบ้านเนี่ยฝุ่นทั้งนั้นเลย ต้องใส่แมสแล้วอยู่บ้าน โอ้โหฝุ่นรถก็วิ่งเร็วขนาดนั้นขนาดเป็นหมู่บ้านเมืองนอกก็ไม่ได้นะ วิ่งแค่แค่สามสิบแค่นั้นนะถ้าว่าชุมชนน่ะ โอ้โหไอ้นี่วิ่งเหมือนถ้าตามมานี่ไม่เหลือชีวิตรอดเลยนะเข้ามาในบ้าน โอ้แล้วก็ฝุ่นแบบนี้จะไม่ไอได้ไง สูดทุกวันทุกวันไม่แค่วันสองวันอย่างเรานี่แค่ไม่กี่วัน มันสูตรมากี่ชาติแล้วเนี่ย ตรงเนี้ยมันก็ ปอดไอ้นี่หมดแล้วฝุ่นทั้งนั้น
อืมหอมแล้วหอมหอม
หอมยัง
อืม
ดังชูชีแล้วเห็นไหมเดี๋ยวเราก็จะโอ้ต่อไปก็ เผลอๆก็จะทำพริกแกงว่าผัดเผ็ดกบยังไม่ได้ทำพริกแกงเลย
ห่อข้าวต้มเสร็จก่อนเนาะ
เออทำพริกแกงแล้วผัด
ไม่ได้พักเลยนะเมนูน่ะ
ไม่รู้กบเราอ่ะจะผอมไปแล้วก็ไม่รู้
ให้มาอาบน้ำก่อนเนาะกบก็อาบน้ำอยู่นั่นไปสักก่อนนะ
ผอมแย่แล้วบ้างมันอาบไปกี่วันแล้วเนี่ยตั้งแต่มาเนี่ย
อืม
กบอ่ะ จะผัดเผ็ดกบมีมีกี่ตัวมีกี่ตัว
สอง
เราก็คายมาหั่นนะแคบๆนะแคบๆแคบ
เดี๋ยวห่อข้าวต้มเสร็จก่อน ต้องอ่อนไฟนะ
ๆอืมต้องต้องลด
ก็ไม่เคยเราเคยแต่ข้าวนึ่งแล้วเอามาคลุกกับกะทิไงแล้วก็ห่อ
ไม่ได้บ่ได้บ่ได้เด้อบอแมนมันบอแมน
บ้านเรา อืม
งั้นก็ไม่ใช่ข้าวต้มแล้ว เป็นข้าวเหนียวห่อเฉย
อืม
ๆอันนี้มันจะแบบ ถึงเรียกว่าข้าวต้มผัดไม่ใช่ว่าเอาข้าวเหนียวสุกแล้วมาทำไม่ใช่นะคะ คนละอย่างนะคะ
หอมกะทิ
อืมจะหอมกะทิน้ำตาลกับเกลือ แขนก็ปวดก็ยังอยากทำนะคะ ใบตองเราเช็ดเสร็จแล้วใช่ไหม
ยัง
ใช่ไหม เช็ดอีกรอบเมื่อกี้เราเช็ดไปแล้ว
อันนี้เช็ดน้ำเอาน้ำเช็ดหน้ามันขี้ฝุ่นมันเยอะ
เออ ฝุ่นเมื่อกี้เช็ดฝุ่นออกโอ้โหฝุ่น
เป็นกอบเป็นกำหน้าแรงดูดิใบตองนะฝุ่นน้าเตอะเลยแม่เอ้ยดินเกาะมัน
ฝุ่นไงเออดูสิน่ะมันไม่มีฝน
เออ เพราะว่ามันไม่มีฝนล้างหน้ามันไงเราต้องเช็ด
เดี๋ยวก็ไปดูตอนห่ออีกที
เช็ดสองน้ำ เนี่ยอันนี้ใกล้จะสำเร็จแล้ว
เออ เดี๋ยวก็ไปดูตอนห่ออีกทีตอนนี้ผัดให้แบบว่าให้กะทิเข้า ทุกอย่างเข้าเครื่อง ให้มันแห้ง อีกสักหน่อยก่อนนะ
ไม่เคยทำนะอันนี้
ไฟอ่อนๆแน่ก็บอกว่าเคยทำว่าใส่
เอาแม่เขาเนี่ยเขาทำแต่หนูนะฮอ
โอ้จ้า
เออหนูทำแต่ขนมใส่ไส้ไงหนูชอบตัวนั้นแต่ตัวนี้หนูก็ชอบกินแต่หนูทำไม่เป็น
จ้า ใส่ไส้ก็เป็นทำขายด้วยอยู่เมืองนอกอ่ะ
ไปในทีมงานน่ะเขาเห็นเขานึ่งข้าวแล้วเขาเอากะทิมาคลุกใส่น้ำตาลแล้วก็ห่อไง
ขนมเทียนข้าวต้มมัดขนมชั้นขนมเอ่อฝอยทองทำเองหมดทำขายหมดเลยอยู่เมืองนอกอะ
อืม
ลูกค้าสั่งก็ทำบางทีแม่ค้าก็ขี้เกียจค่ะของแพงไม่สามารถจะทำได้
อืม ไม่คุ้ม
ไม่คุ้มค่ะ
อืม
ไม่ทำค่ะ แม่
อืม
แม่แม่ค้าหญิงก็เลยนะบางทีไม่ทำค่ะ
อืม
ไม่ไหวค่ะไข่มันก็แพงใช้แต่ไข่แดงนะฝอยทองอ่ะอืม
อืม
ไม่ไหวจะเคลียร์นะคะทำไม่ได้หรอก อยู่เฉยๆก็สบายอยู่แล้วชอบทำนี่แหละ
อืมอยู่เฉยๆไม่ชอบชอบทำ
โอ้ชอบทำแขนก็
ชอบลำบาก
ไอ้แขนก็ปวดนะเนี่ย
อืม อยู่เฉยๆไม่อยู่ชวนทำนู่นชวนทำนี่อยู่
ใส่บาตรเนี่ยแล้วลูกลูก
อืมไม่รู้ป่วยหรือไม่ป่วยนะมาบ้านนี่ชวนทำนะพาไปอย่างเดียวเลยนะคุณอยากกินอะไรคุณอยากไปไหนพาไปนะ
นี่แหละทำบุญ
อืมเราไม่รู้ว่าใคร
ทำบุญแล้วก็ทำทาน
ไม่สบายหรือไม่สบายนะ
เขาเรียกว่าทำบุญแล้วก็ทำทานด้วย
อืม เดี๋ยวเราไปห่อกันเด้อบัดนี้
ยายถอนก็ได้บุญเพราะยายถอนก็นี่เห็นไหม
เดี๋ยวไปเช็ดตองก่อน อืม
อุปกรณ์ขนมข้าวเหนียวทุกอย่าง
แม่เป็นคนทำ
ได้บุญทุกคนนะคะ
อืม
กระทั่งข้าวเนี่ยก็ได้บุญแล้วแหละ
เนาะ
ทั้งจะหวานทั้งจะเกี่ยวทั้งจะดำ
ได้มาเป็นเม็ด
ได้บุญหมดแล้วแหละ
เดี๋ยวรอห่อนะ เสร็จแล้ว
ให้มันแห้งอีกนิด
นี่
เสร็จแล้วเดี๋ยวไปดู ตอนห่ออีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวไปเช็ดใบตองก่อนนะ
ให้มันเย็นอีกหน่อยให้มันเย็นอีกหน่อยนึง
เดี๋ยวรอให้มันเย็นแล้วเราค่อยห่อกันนะคะ
เย็นนิดๆ
นี่เดี๋ยวเรามาเตรียมใบตองรอนะคะ เดี๋ยวเราได้ห่อกัน <laughs> แห้งหรือยัง ผ้าชุบน้ำ คันหน้าผากแล้ว ใบตองเปียก ใบตองมีแต่ดิน โอ้ยว้าย <laughs> จำได้แล้วไปหามะพร้าวอีกบ่ไม่ได้ไปถามปะบีเลย เปียกเกินนั่น เดี๋ยวเราเขารอห่อนะบัดนี้ เดี๋ยวเรารอห่อนะคะอันนี้เช็ดใบตองเป็นแผนกนั่งดูเฉยๆนะ
โอ้โหไอ้นี่ยังใหญ่
เอายังไม่ได้ตัดนะแม่อันอันอยู่ข้างล่างนู่นอันที่เจ้าฉีกไว้น่ะ
ไร เราจะลอง
อืมเอา
นั่นแหละ ลองก่อน
เขาจะทำเองนะนักเรียนจะนั่งดู
โอ้โอ้โอ้เยอะแยะใบตองแล้วเอ้าขยะปิวจ้ะ
ทำคลิปอยู่เด้อคุยกันทำงานไปกันนี่
อืม
เออ
อืม
ไม่เอาละไม่เอาชนิดที่แบบว่าไอ้นี่แล้ว
ทำคลิป ป๋าเขาก็ดูคลิปเก่าเราน่ะคลิปขึ้นเขาคลิปไปไหว้ทำไมลืมน้ำมาให้น้องให้กินน้ำเปล่าๆอยู่เนี่ยป๋าดูอยู่เนี่ย
อืม เออนมก็ไม่ได้เอาไป
ไม่เป็นไรที่จริงอ่ะไม่สมควรที่จะไปให้เขาไปผุดไปเกิดแล้วเอาไปไหว้เจ้าที่เจ้าทางอ่ะมันถึงจะโอเค
อืมดอกไม้ก็ไปเอาไป
พวกหนูวันวันอันนั้นเอาไปทุกปีนะวันวันศาสตร์วันอะไรน่ะที่เขาปล่อยผีน่ะ
ไม่ไม่ ที่ ไม่ที่จริงแล้วน่ะ ไม่สมควรไปให้น้องชมพู่เขาไปผุดไปเกิดแล้วเอาไปไหว้เจ้าที่เจ้าทางอ่ะจะโอเค
อืม
ตามหลักอ่ะเหมือนไปเรียกเขาอยู่นั่นแหละ เขาก็ไม่ได้ไปไหนสักทีมันนานแล้วนะ ที่จริงแล้วนะไหว้กันไม่ถูกนะแต่ถ้าที่กระดูกก็โอเคอยู่แต่บนนั้นอ่ะไม่สมควรไปเรียกน้องเขา กลับมา ต้องปล่อยเขาไปได้แล้วถ้าบนนู้นอ่ะ
เอาห่อข้าวต้มห่อข้าวต้ม
เอาที่จริงนะจริง เรื่องจริงนะ
ตก
เรื่องจริงเราพูดจริงนะ เราไม่ได้พูดเล่นนะบนนู้นเราไม่ ไปเรียกเขาอยู่ไม่ได้
ไอไอไอและไอเลิฟยู
I love you เอา ขี้ฝุ่นไงอยู่กับขี้ฝุ่นตายตายตาย
ไอเข้าไป ไอ
ตายแน่ตายอย่างเขียดเหยียดขาตาย <laughs> เอาวางไว้
ก็จะแพ้อย่างนี้หรอเขาก็สำลักน้ำลายกินน้ำน้อยอ่ะไม่ใช่อะไรหรอกวันวัน
ไม่หรอกขี้ฝุ่นเยอะมากเลย
เออนะ
ที่เราเห็นเห็นน่ะ ขี้ฝุ่นเยอะมากเนี่ยพอรถมาแล้วรถเขาวิ่งไม่แผ่วอ่ะมันก็เลยกลายเป็นว่า
โอ้ยหนอ
ขี้ฝุ่นเข้าปากเข้าคอ
หรอใจใจเลย
แบบขี้ฝุ่นมันเยอะขี้ฝุ่นเยอะมาก อยู่ตรงเนี้ยฝุ่นเยอะจริง
ผมแพ้เยอะ
ๆมันมันเยอะมากฝุ่น
แพ้เลย
รถรถวิ่งก็ไม่แผ่วถ้าเป็นเมืองนอกนะถ้าชุมชนอย่างเงี้ยเขาวิ่งแค่สามสิบแค่นั้นแหละ อันนี้วิ่งปานจรวดวิ่งทีปิ้วไปนู่นเลยถ้าเด็กๆโผล่ออกมานี่ไม่เหลือ ชีวิตไม่รอด
โอ้ยตอนตอนไอ้พลอยู่นะรถวิ่งไม่หยุดไม่หย่อนเลยอ่ะหน้าบ้านฝุ่น
อ่า
น่ะไว้สดนี่ไม่ได้เลยอ่ะ
อืม แล้วมือเราไปโดนแล้วเอากระทะ ถูกกระทะมา ต้องโอ้โหร้อนๆอย่างเงี้ย
เอาอะไรตำอ่ะ เห็นเขาเออ
เมื่อเช้ามันฝนจะตกมาตอนบ้านเราอ่ะ
อ๋ออ๋อ
คิดว่าตกไม่ตก
นี่แหละที่นี่ก็เหมือนกันแบบมีลมตลอดเลย
จะไอ้เนี่ย โตอนนี้แดดออกแต่ก็ลมแรงแต่แต่ไม่ตกที่ว่าจะตกแล้วเมื่อเช้า
อยู่ที่ไหนนั่นน่ะที่แกพูด
ใช่โย
แต่หนาวไปตลาดเมื่อ
ฮะ
ใช่โย
เช้าเสื้อกันหนาวไป
ชัยโยก โอ้ยลม มันพัดพัดอะไรรู้น่ากลัวมาก
พายุพายุ
เอาเขาเขาเขาไปทำไอ้นี่กันที่ไหนยะนานเชียว
พายุถล่ม
ไหน
ที่ว่าพาสปอร์ตอะไรอ่ะ
อุดรนู่น
อ๋ออุดรเขาไปยาว โอ้เราก็ไม่ได้ไปไอ้นี่หรอกนะ ไม่ได้